สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้ผมธันวาจะพาทุกคนดำดิ่งไปกับหนึ่งในเรื่องเล่าที่ผมกล้าพูดเลยว่า หลอนที่สุด หนักที่สุด และเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ทั้งน่าขนลุกและสะเทือนใจ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดา แต่ยังสะท้อนเรื่องราวของบาป ความโลภศีลธรรม และเงาของสงครามที่ยังคงตามหลอกหลอนมาจนถึงรุ่นลูกหลาน เรื่องนี้ชื่อว่า เงาบาปสะสม กองทัพวิญญาณแห่งสงคราม เล่าเกี่ยวกับครูสมพร อาจารย์ชราที่เก็บงำความลับอันดำมืด ผู้กองนาที นายทหารที่เคยก่อบาปไว้ในอดีต และดาว นักเขียนบล็อกสาวที่บังเอิญถูกดึงเข้าไปอยู่ในวังวนของวิญญาณสะสมบาป ทั้งสามคนต้องเผชิญหน้ากับกองทัพวิญญาณทหาร และชาวบ้านที่เสียชีวิตจากสงคราม ความตาย ความกลัว และการทวงหนี้กรรม
แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกเย็นหลังแล้วนะคะธันวา เรื่องนี้มันไม่ได้เป็นแค่การเล่าผีมาหลอกให้กลัว แต่มันยังโยงไปถึงประวัติศาสตร์ ความผิดพลาดของคน และบาปกรรมที่สืบต่อกันมา แบบนี้คนฟังจะไม่ขนลุกยังไงไหว เอาจริง ๆ ตอนที่มาริอ่านเรื่องนี้ครั้งแรกนะคะ แทบวางไม่ลงเลย เพราะบรรยากาศมันกดดันมาก เหมือนถูกพาไปอยู่กลางหมู่บ้านร้าง ที่เต็มไปด้วยเงาและเสียงที่ไม่ใครอยากได้ยิน
ใช่ครับ เรื่องมันเริ่มจากครูสมพร ที่เขามีสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง เป็นเหมือนสมุดแห่งบาปที่จดเอาไว้ว่าในช่วงสงครามนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเขาเองก็มีส่วนในเหตุการณ์เหล่านั้น สมุดนี้มันไม่ใช่สมุดธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นหลักฐานของความผิดพลาด ความโลภ และความตายที่ไม่มีใครอยากพูดถึง แล้วก็อย่างที่เรารู้กัน บาปที่ไม่เคยถูกชดใช้ มันก็ไม่เคยจางหายไปไหน
ใช่เลยค่ะ สมุดเล่มนั้นมันเปรียบเหมือนประตูที่เปิดออกไปสู่โลกของวิญญาณ พอมีใครไปแตะมันหรืออ่านมัน วิญญาณที่สะสมบาปไว้ก็จะเริ่มเคลื่อนไหวทันที แล้วที่น่ากลัวก็คือมันไม่ได้เป็นแค่ผีตัวเดียวสองตัวนะคะ แต่มาเป็นกองทัพเลยนะคะ แล้วลองคิดดูในความมืดในหมอกหนาๆจู่ๆมีเสียงรองเท้าทหารกระทืบพื้น ก้องกังวานมาแต่ไกล คุณจะหนีไปทางไหนได้บ้าง
แค่ภาพนั้นก็ขนลุกแล้วครับ แล้วพอผู้กองนาทีเข้ามาในเรื่อง มันยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้นไปอีก เพราะผู้กองคนนี้ไม่ใช่คนดีอะไร เขาเคยมีส่วนร่วมในการทำให้ชาวบ้านตาย ชีวิตคนที่เขาเลือกจะสังเวยเพื่อผลประโยชน์ในสงคราม และแม้เวลาจะผ่านไปเขาก็พยายามลืม แต่บาปมันไม่เคยหายไปไหนเลย วิญญาณเหล่านั้นก็ยังคงรอวันที่เขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองทำ
แล้วก็มีดาวค่ะ ตัวละครที่เหมือนคนธรรมดาอย่างเราที่อยู่ดีๆ ก็ถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้อง เพียงเพราะอยากเขียนบล็อกเล่าเรื่องผี เป็นเหมือนตัวแทนของคนฟังเลยนะคะ ที่บางทีเราคิดว่าการเล่าเรื่องผีเป็นเรื่องสนุก เป็นเรื่องตื่นเต้น แต่เมื่อได้เข้าไปสัมผัสจริง ๆ กลับเจอกับด้านที่น่ากลัวจนแทบเอาชีวิตไม่รอด มันทำให้รู้สึกว่าการเล่าเรื่องผีมันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ
ใช่ครับ เพราะเรื่องนี้มันทำให้เราเห็นว่า ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย บาปและความโลภยังคงอยู่ และถ้าไม่มีใครยอมรับหรือชดใช้ มันก็จะถูกส่งต่อเรื่อยๆ รุ่นสู่รุ่น เหมือนที่ครูสมพรต้องเจอ และสุดท้ายก็ตัดสินใจสละชีวิตตัวเองเพื่อหยุดทุกอย่าง แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องก็ไม่ได้จบแบบสวยงาม เพราะคำถามก็ยังคงอยู่ว่า บาปจริง ๆ มันหายไปหรือยัง
จริงค่ะ มาริว่าประเด็นนี้มันสะท้อนใจมากกว่าความน่ากลัวซะอีก เพราะมันบอกเราว่า ไม่ว่าจะซ่อนความผิดเอาไว้ลึกแค่ไหน วันหนึ่งมันก็จะโผล่มาทวงคืนอยู่ดี แล้วถ้าไม่ใช่เราที่ชดใช้ ก็อาจจะกลายเป็นลูกหลานที่ต้องรับผลแทน มันเลยทำให้รู้สึกว่าการกระทำของเรามีผลยาวนานมากๆ
และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องผีทั่ว ๆ ไป ก็คือมันไม่ได้เล่าแบบเส้นตรง แต่มันเล่าผ่านมุมมองหลายตัวละครทำให้เราได้เห็นทั้งมุมของคนที่ก่อบาป คนที่ถูกบาปตามหลอก และคนที่บังเอิญตกเป็นเหยื่อทำให้แต่ละเหตุการณ์มันมีความสมจริงและจับต้องได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วบรรยากาศที่ใช้ในการเล่าก็เป็นอะไรที่เราคนไทยคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้ยกพื้น วัดร้าง โรงเรียนเก่า หอพักเงียบๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าผีมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลย มันอาจจะอยู่แค่หลังบ้านเราหรือในหมู่บ้านของเราก็ได้ แล้วพออ่านหรือฟังมันก็เลยยิ่งทำให้สั่นประสาทเข้าไปใหญ่
ถูกต้องเลยครับ และยิ่งเรื่องนี้มีการเล่นกับแสงเงา เสียง และความเงียบ ทำให้ทุกฉากทุกตอนเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายอยู่ตรงหน้า จนบางทีเราก็เผลอจินตนาการว่า ถ้าเราเป็นดาว เราจะเลือกทำยังไง จะสู้กับวิญญาณเหล่านั้น หรือจะหนีไปไกลๆ
แต่ไม่ว่าเลือกทางไหน บาปก็ยังอยู่ค่ะ และนี่แหละคือความจริงที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องนี้ เพราะไม่ว่าจะหันไปทางไหน เราก็ไม่สามารถหนีบาปของตัวเองได้เลย เหมือนคำพูดที่บอกว่า บาปสะสมไม่เคยหาย ตราบใดที่ความโลภยังคงอยู่ ฟังแล้วมันหนาวจนถึงกระดูกจริงๆ
ผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่ตอนนี้น่าจะเริ่มจินตนาการออกแล้วว่าเรื่องนี้มันเข้มข้นและชวนติดตามขนาดไหน และถ้าอยากสัมผัสประสบการณ์เต็มๆทั้งความหลอนและความสะเทือนใจ ต้องไปฟังเรื่องเต็มครับ รับรองว่าจะทั้งขนลุกและสะเทือนใจไปพร้อมๆกัน
ใช่ค่ะ และถ้าใครอยากติดตามฟังเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ ช่องของเรามีชื่อว่าเสียงกระซิบของวิญญาณ แล้วถ้าอยากฟังเรื่องเล่าเต็มๆของเรื่องนี้ ก็แค่กดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยค่ะ
ใช่ครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องเล่าสุดสยองจากพวกเรา ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ